Welcome to Moscow ค่ะ กระเป๋าไม่หายค่ะ แท็กซี่ไม่เทค่ะ <laughs> ดีใจมาก นี่เราถึงตอนประมาณเกือบตีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเข้าโรงแรมแล้ว จองโรงแรม Mercure Moscow Arbat ไว้ค่ะ เจอกันค่ะ เรามาถึงโรงแรมนะคะ ตอนประมาณ 01:37 นะคะ ตอนนี้อยู่ที่
01:43
ฮะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราถึงโรงแรม Mercure Arbat Moscow นะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาที 50 นาทีอะไรเงี้ยจากสนามบินนะคะ ก็เดี๋ยวดึกดื่นคืนนี้นอนที่นี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยวมอสโกค่ะ นี่คือห้องพักของเราค่ะ Good morning Moscow ค่ะ ตื่นเช้าแล้วเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินแล้วก็พาไปเที่ยวมอสโกกันนะคะ เย้ มาค่ะ ถึงช่วงเลือกอาหารสิ้นคิดของเราในเช้าวันนี้นะคะ เราอยู่ที่ถนน arbatstreet ค่ะ เราเลือกร้าน Golden Panda เป็นร้านอาหาร Asian นะคะ ก็ค่อนไปทางจีนอะไรแบบนี้เนาะ ส่วนใหญ่ก็มีเหมือนมีไทยปนๆนิดหน่อย แต่ว่าก็จะดูเป็นร้านอาหารจีนค่ะ เปิดเมนูมาหน้าแรกเจอเป็ดปักกิ่งเลยนะคะ <laughs> ก็เราต้องการความเป็นเอเชียในหัวใจในวันนี้นะคะ เพราะว่าเราพาสต้าอะไรอย่างเงี้ยกันมาหลายวันแล้วนะคะ เราก็เลยพุ่งเข้ามาที่นี่ค่ะ เดี๋ยวรอชมอาหารของเรานะคะ เพราะว่าเราหิวคนหิวนะคะ สั่งเยอะไม่ผิดค่ะ ตามนั้นค่ะ อาหารมาแล้วค่ะ อันนี้คือซุปมะเขือเทศไข่นะคะ อันนี้กงเบาชิคเก้นนะคะ แล้วก็อันนี้บะหมี่ผัดนะคะ ผมว่าทำไมเขาชอบสั่งกันอร่อยอยู่นะอันเนี้ยกงเบาชิคเก้นอะ ใครกิน3อย่าง กินคนเดียวค่ะ